ท่านผู้ชมฮะเรื่องของนายสามารถนะครับ นายสามารถกับแม่ที่ถูกควบคุมตัวแล้วก็เมื่อวานนี้ศาลก็ให้ประกันมานะฮะก็คือให้แม่ประกันส่วนคุณสามารถนั้นก็ต้องนอนในเรือนจำนะครับเพราะว่าไป ยุ่งเกี่ยวกับคดีของ The Icon Group นะครับไปมีเส้นเงินโยงใยกับบอสพอล นะครับบริษัท The Icon Group ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งมีการแบ่งเป็นเงินโอนจากบอสพอล สองล้านห้า และก็บอสปีเตอร์อีก ห้าแสน นะครับแล้วก็มีการโอนเงินเข้าในบัญชีแม่จากหลากหลายเส้นทางรวมแล้วมากกว่าร้อยล้านบาท จุดเริ่มต้นของคดีเนี่ยเกิดจากการปล่อยคลิปเสียงปริศนานักการเมืองสอเสือที่เมื่อคืนเราให้ฟังไปอันนั้นนะเป็นจุดเริ่มต้นเลย
อืมอืม
นะว่าไปยุ่งเกี่ยวไปโยงใยกับ คดีนี้หรือเปล่านะฮะเพราะว่าเสียงนั้นก็ชัดเจนว่าโอ้ยถ้าเกิดพอจ่ายเงินให้พี่เพียงแค่นี้มันไม่พอเมื่อเทียบกับที่พี่จะไปช่วยคนอื่นต้องจ่ายให้พี่มากกว่านี้นะครับเส้นทางชีวิตของนายสามารถนะก่อนถูก
อืม
DSI จับกุมเนี่ยนะครับนายสามารถเนี่ยเริ่มมีชื่อเสียงจากการทำงานช่วยเหลือผู้เสียหายจากคดีแชร์ลูกโซ่หลายคดีนะครับเมื่อสิบปีก่อนนะ ได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานสมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่แห่งประเทศไทยจากนั้นนายสามารถเข้าสู่การเมืองในปี หกสองนะแล้วก็เข้าสู่รั้วพลังประชารัฐที่หลายคนมองว่าคุณสามารถเนี่ยมีความใกล้ชิดกับกับบิ๊กกับป๋าที่บ้านป่าลอยต่อนั่นแหละ
อืม
นอกจากการเป็นนักต้านคดีแชร์ลูกโซ่และนักการเมืองนะครับนายสามารถยังประกอบธุรกิจเป็นของตัวเองหลายบริษัท จากการตรวจสอบฐานข้อมูลของเอ่อทางด้านกรมพัฒนาธุรกิจการค้าพบว่านายสามารถเป็นกรรมการในสี่บริษัทถือหุ้นในสองบริษัทมูลค่าหุ้นสิบห้าล้านบาท นะครับมีรายละเอียดก็คือบริษัทซุปเปอร์ทาวเวอร์จำกัด จดทะเบียนเมื่อยี่สิบปีก่อนนายสามารถมีชื่อเป็นคณะกรรมการบริษัทถือหุ้น ห้าหมื่น หุ้นมูลค่าหุ้นนะครับก็ สี่แสนสองหมื่น กว่าบาท ผลประกอบการย้อนหลังของซุปเปอร์ทาวเวอร์นะครับ ก็ มีหนี้สินรวม มีหนี้สินรวมหนึ่งร้อยยี่สิบสองล้านนะ เห็นท่านผู้ชมจะเห็นนะ รายได้เป็นศูนย์รายได้เป็นศูนย์มีแต่ตัวเลขขาดทุน
อืม
นะ บริษัทซุปเปอร์เอส ดีเวล็อปเมนต์จำกัด นะนายสามารถเป็นกรรมการบริษัทถือหุ้นหนึ่งล้านหุ้นมูลค่าหุ้นนะครับเจ็ดล้านบาท ดำเนินธุรกิจให้เช่าห้องพัก บริษัทนี้นะครับก็มีหนี้สินรวม สามล้านแปดแสน บริษัทซุปเปอร์พัฒนาจำกัด นายสามารถเป็นกรรมการบริษัทถือหุ้น เก้าพัน หุ้น มูลค่าหุ้น เจ็ดล้านเศษ นะครับก็มีหนี้สินรวม แปดล้านสี่แสนกว่าบาท แล้วก็บริษัท บี เค Property Management จำกัดนะครับ สามารถก็มีรายชื่อเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริษัทถือหุ้นห้าร้อยหุ้นมูลค่าหุ้น หกแสนกว่านะครับบริษัทนี้ก็เช่นกันฮะมีหนี้สินรวมตอนท้าย สี่แสนเจ็ด แต่ละบริษัทที่คุณสามารถไปถือหุ้นไปเป็นกรรมการบริษัทนะล้วนแล้วแต่เป็นหนี้เป็นสินทั้งสิ้น
อืม
จนกระทั่งมาพบจุดจบกับคดี The Icon Group ที่ ไป มีส่วนร่วม ในการ ฟอกเงินนะ โดยใช้บัญชีแม่เป็นบัญชีม้า โอนเข้าโอนออกโอนเข้าโอนออกนะครับและเขากำลังตรวจสอบดูว่าโอนออกเนี่ยออกไปที่ไหนบ้างนะโอนออกไปที่ไหนบ้างอันนี้จากข้อมูลจากทาง
อืมอืม
DSI นะ
ใช่
นี่
แล้วก็เงินที่โอนเข้าโอนออกเนี่ยมัน มันจำนวนเยอะไง
อืม
เยอะมากนะ มันเยอะมากเกินกว่าที่ เอ่อทาง คุณวิทูลเก่งงานบอสของพอเนี่ยจะมาบอกตั้งนานแล้วว่าโอ้มันเป็นเงินที่ เอ่อเขาหยิบยืมกันนะฮะ
อืม
แม่ของคุณสามารถกับบอสพอเนี่ยเขาสนิทกันบางทีเขาก็ยืมเงินกันนะฮะแม่แม่ไปยืมนะฮะ
ใช่
บางทีก็เป็นเงินทำบุญที่เขาโอนมาให้กัน
ใช่
นะฮะมีสองอย่างนี้ ฉะนั้นไม่มีอะไรผิดปกติขณะเมื่อวานนี้ วิทูลเนี่ยยังยังมาที่ศาลเหมือนกับจะมาเป็นพยานให้เลย
ก็ต่อให้คุณแม่จะกราบจะขออะไรเหมือนกับจะสื่อไปถึงใครก็ไม่ทราบคุณแม่ก็พูดไปเรื่อย
อืม อืม
เออผู้ใหญ่บางคนถ้าเกิดสามารถทำให้คุณข้องหมองใจก็กราบขอขมาด้วยขออภัยด้วยเมื่อปล่อยลูกเขาไปเถอะ ปล่อยสามารถครับไปทำงานเพื่อประเทศชาติเถอะเขาอยากจะเป็นนักการเมืองนะ มันไม่ใช่แล้วคดีก็คือคดี
ใช่
นะตามรูปพรรณสันฐานหลักฐานต่างๆนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ทางด้านของ DSI นะก็บอกนะฮะว่าเหตุผลที่ศาลไม่อนุญาตอ๋อทนายนะทนายของทางฝั่งแม่เนี่ยนะคุณสามารถก็บอกเหตุผลที่ศาลไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวนายสามารถก็เพราะว่ามีพฤติกรรมร้ายแรงเกรงจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานรวมทั้งนายสามารถเนี่ยมีพฤติกรรมหลบหนี
ใช่
มีพฤติการหลบหนีเพราะถูกไปถูกจับที่เชียงรายนะฮะแต่ทางเขาก็จะอุทธรณ์ครับเพื่อสู้คดีนะครับอาจจะเป็นระยะภายในวันสองวันนี้นะฮะ
อืม
ก็ติดตามดูท่านผู้ชมฮะ
ครับท่านผู้ชมครับมี เรื่องของ กลุ่มมอเตอร์ไซค์แก๊งน้ำไม่อาบ นะฮะที่รวมตัวกันไปที่เพชรบูรณ์นะครับ ก็ มันมีประเด็นนี้เกิดขึ้นกรณีที่แก๊งน้ำไม่อาบรวมตัวกันขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำบุญที่เพชรบูรณ์เพื่อบูรณะสร้างศาลาวัดม่วงเย็นนะฮะ เมลายรัชดา ก็เป็นหัวหน้าทีมออกมาแจ้งนะครับยอดกฐินจากทริปน้ำไม่อาบจำนวนรถที่เข้าร่วมนะฮะ ประมาณสัก ห้าพัน คัน รวมเงินได้ประมาณ สี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาทเขาคิดออกมาแล้วก็เฉลี่ยตกคันหนึ่งก็ประมาณ แปดสิบสาม บาท นี่นะฮะ แล้วก็ถึงแม้ว่ากลุ่มนี้จะบอกว่าพวกเขารวมตัวกันเพื่อไปทำบุญแต่ที่สุดแล้วเนี่ยมันก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่ามีการทำผิดกฎจราจรนะพรบการจราจร ทำให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อนรำคาญแล้วก็มีอุบัติเหตุบนท้องถนนนี่นะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยทาง เฟซบุ๊ก อีซ้อขยี้ข่าวออกมาบอกนะครับว่า แก๊งไบเกอร์ทริปน้ำไม่อาบได้ทำพฤติกรรมฉาวหน้าด้านๆด้วยการเช่าเต็นท์ที่พักแล้วหนีไม่จ่ายจำนวน หนึ่งพัน บาท มีรายงานอุบัติเหตุเกิดขึ้นมีผู้เสียชีวิตหกคนได้รับบาดเจ็บอีกจำนวนไม่น้อยนี่นะฮะ จนกระทั่งล่าสุดทาง พลตรีจรูญเกียรติปานแก้วออกมาชี้แจงถึงดราม่าสติ๊กเกอร์ส่วยทริปน้ำไม่อาบว่าอาจจะมีคนอยู่เบื้องหลังแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปเอี่ยวด้วยหรือไม่ก็จะตรวจสอบให้นี่นะฮะ ที่เขาเล่าให้ฟังเนี่ยเล่าให้ฟังนี่ท่านผู้ชมฮะ
อืม
ยอดกฐินที่เขาไปทำบุญเนี่ย รถมอเตอร์ไซค์ ห้าพัน หกพัน คัน รวมกฐินได้ สี่แสนกว่าบาท
เออ
ซึ่งมันไม่เยอะนะ
เออเออ
คันเขาเขาเข้ามาเฉลี่ยนะตกคันหนึ่งแปดสิบกว่าบาท
อืม
เออในการทำบุญครั้งนี้อาจริงอยู่ละเราอาจจะบอกว่าเฮ้ยคนทำบุญคุณจะไปคิดตัวเงินอะไรถ้าเขามีกระจิตกระใจทำก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ก็ใช่
อืมอืม
นะฮะแต่ว่า เออ มันมันบังหน้าหรือเปล่า มันทำบุญบังหน้ากันหรือเปล่า
อืม
เพื่อที่จะออกมาขี่มอเตอร์ไซค์แบบนี้ นี่นะฮะก็มาแจ้งให้ทราบนะครับ
ครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ